ช่วงนี้นะคะปลายปีเนี่ยเหมาะไหมคุ้มค่าไหมที่จะรีไฟแนนซ์นะครับถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการกู้ร่วมกันแต่ว่าพอจะรีไฟแนนซ์เนี่ยจะขอรีไฟแนนซ์ด้วยผู้กู้คนเดียวได้หรือไม่ในธนาคารเดิมจะให้เรา retention ได้กี่ครั้งนะครับ retention ขอ โอ ดี ได้ไหม Newb Talk วันนี้นะครับทุกคนว่ากันด้วยเรื่องของการรีไฟแนนซ์และก็ รีเทนชันนะใครที่เคยซื้อคอนโดนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่ออยู่เองหรือว่าลงทุนคอนโดและต้องมีการกู้กับธนาคารหรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยอาจจะเคยผ่านการรีไฟแนนซ์หรือว่า รีเทนชันมาแล้วด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยนอกจากเราจะมาพูดถึงความหมายและก็ความแตกต่างกันของรีไฟแนนซ์และก็ รีเทนชันเนี่ยเราอยากจะมาตอบคำถามปัญหาคาใจต่างๆเกี่ยวกับรีไฟแนนซ์และก็ รีเทนชันด้วยครับทุกคนซึ่งเราเนี่ยเคยทำโพสต์ Facebook ไปในแฟนเพจของ CondoNewb แล้วนะครับว่าใครก็ตามที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับ รีไฟแนนซ์หรือว่า รีเทนชันเนี่ยก็ให้มาคอมเมนต์ไว้แล้วก็มีคอมเมนต์มากมายเลยเดี๋ยวนี้นะหยิบยกมาตอบคำถามกันท้ายรายการครับแต่ว่าก่อนจะไปดูเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับประเด็นแรกครับทุกคนมาว่ากันด้วยเรื่องของการรีไฟแนนซ์กันก่อนเลยรีไฟแนนซ์เนี่ยถ้าเกิดว่าให้พูดอธิบายง่ายๆเนี่ยมันคือการเปลี่ยนเจ้าหนี้ครับทุกคนซึ่งเจ้าหนี้เนี่ยในที่นี้หมายถึงสถาบันการเงินที่เราไปทำการกู้หรือว่าขอสินเชื่อมานั่นเองซึ่งปกติแล้วเนี่ยเรารีไฟแนนซ์กันเพื่ออะไรทุกคนหลักๆแล้วเนี่ยนะครับการรีไฟแนนซ์เนี่ยทำขึ้นเพื่อให้ดอกเบี้ยในการชำระหนี้ของเราเนี่ยมันลดน้อยลงคือให้คิดภาพว่าเวลาเราขอกู้สินเชื่อเนี่ยในสามปีแรกเนี่ยนะครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันยังคงต่ำอยู่แต่พอพ้นสามปีปุ๊บเนี่ยอัตราดอกเบี้ยมันจะเริ่มลอยตัวและก็จะเริ่มเพิ่มสูงขึ้นนะครับการรีไฟแนนซ์เนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนธนาคารเพื่อให้ดอกเบี้ยของเราลดน้อยลงแล้วก็เรายังจะสามารถเลือกธนาคารที่ให้เงื่อนไขในการรีไฟแนนซ์ของเราเนี่ยได้ดีกว่าธนาคารเดิมด้วยครับซึ่งข้อดีของการรีไฟแนนซ์นะครับทุกคนเป็น list ออกมาได้ทั้งหมดสามข้อก็คือ หนึ่ง ค่างวดนะครับจะถูกลง สอง สามารถกู้เพิ่มได้นะครับแต่ว่าดอกเบี้ยจะเป็นคนละตัวนะ สาม ดอกเบี้ยเนี่ยถูกกว่าการขอ retention นะครับปัจจุบัน retention เนี่ยดอกเบี้ยประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับธนาคารแต่ว่า refinance เนี่ยช่วงนี้นะครับในช่วงปลายปีนี้จะประมาณ สองจุดหก ถึง สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าอย่างที่บอกเราก็สามารถเลือกอัตราดอกเบี้ยหรือว่าเงื่อนไขการผ่อนชำระในแต่ละธนาคารได้นะครับว่าอันไหนที่เราชอบอันไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราจ่ายแล้วมันจะหมดไวขึ้นหรือว่าเราจ่ายแล้วเนี่ยมันจะสะดวกกับการใช้จ่ายของเรามากขึ้นนะครับก็เลือกได้เลยอ๋อแล้วก็อย่าลืมอย่าลืมวางแผนนะครับว่าเราจะรีไฟแนนซ์ทุกกี่ปีแล้วก็ดูเงื่อนไขของแต่ละธนาคารให้ดีด้วยนะครับทีนี้ต่อไปครับทุกคนมาดูทางฝั่งของ retention กันบ้างครับการรีไฟแนนซ์และก็ retention เนี่ยเราทำเพราะเหตุผลเดียวกันเลยคือต้องการที่จะลดดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าความแตกต่างของ รีไฟแนนซ์กับ retention เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมันคือการเปลี่ยนเจ้าหนี้ใหม่ใช่ไหมครับแต่ว่า retention เนี่ยมันคือการไปขอเจรจากับเจ้าหนี้คนเดิมเพื่อขอลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับก็คือว่าเราเนี่ยไปเจรจากับธนาคารเดิมที่เรากู้มานะครับเพื่อขอลดดอกเบี้ยลงการทำ retention เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งอัตราดอกเบี้ยนะครับทุกคนแน่นอนว่าเมื่อกี้เนี่ยเบนบอกไปแล้วเนอะทั้ง refinance แล้วก็ retention เลย retention เนี่ยดอกเบี้ยจะสูงกว่า refinance อยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ retention ได้เปรียบก็คือว่า ความยุ่งยากในการทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ Retention เนี่ยจะลดขั้นตอนความยุ่งยากลงไปได้ค่อนข้างมากเลย เนื่องจากว่าเราเป็นการขอเจรจาลดดอกเบี้ยกับธนาคารเดิม ซึ่งเอกสารของเราประวัติของเราทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในธนาคารเดิมอยู่แล้ว แถมระยะเวลาการรอคอยของ Retention นะครับก็จะสั้นกว่า Refinance ด้วยครับทุกคน ส่วนต่อไปครับทุกคนเรามาดูในส่วนของ Q and A กันบ้างเนาะคือก่อนหน้านี้เนี่ยเบนบอกไปแล้วว่าเบนเนี่ยเคยทำโพสต์เข้าไปในแฟนเพจของ CondoNewb นะให้ใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับ Retention หรือว่า Refinance เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์คำถามต่างๆกัน และทีมงานเนี่ยก็ได้ไปรวบรวมคำถามออกมานะครับแบ่งเป็นประเด็นได้หลากหลายประเด็นเลยไม่ว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับ Refinance คำถามเกี่ยวกับ Retention มีกรณีตัวอย่างนะครับรวมถึงมีคำถามรวมๆที่สามารถนำมาตอบได้ด้วย ส่วนผู้ที่จะมาช่วยให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะครับเป็นเจ้าหน้าที่จากธนาคาร UOB ครับทุกคนเดี๋ยวเมย์จะใส่ contact ต่างๆเอาไว้นะครับใน description ของคลิปนี้เลยใครที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อไปได้เลยนะครับ มาเริ่มกันที่คำถามเกี่ยวกับการรีไฟแนนซ์นะครับทุกคนคำถามแรกช่วงนี้นะคะปลายปีเนี่ยเหมาะไหมคุ้มค่าไหมที่จะรีไฟแนนซ์นะครับคำถามนี้นะครับต้องอธิบายแบบนี้ครับทุกคนก็คือว่าโดยปกติแล้วเนี่ยธนาคารเขาจะมีการปล่อยอัตราดอกเบี้ยสำหรับการรีไฟแนนซ์เนี่ยออกมาทุกๆไตรมาสอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าในช่วงปลายปีจะดีกว่าต้นปี หรือว่าตรงกลางปีจะดีที่สุดอันนี้มันไม่ใช่นะครับมันขึ้นอยู่กับว่าในไตรมาสนั้นเนี่ยธนาคารไหนปล่อยดอกเบี้ยออกมาได้ดึงดูดใจเรามากที่สุดนะครับก็สามารถหาข้อมูลเทียบเทียบกันดูได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตอนนี้จริงเนี่ยก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างเหมาะครับเนื่องจากว่าปลายปีส่วนใหญ่แล้วคนจะนิยมเล็งที่จะ retention การใช้ดอกเบี้ยบางที่เนี่ยอาจจะถูกกว่าบางที่ก็ลองเทียบเทียบกันดูได้ครับคำถามต่อไปนะครับทุกคน trick การรีไฟแนนซ์ให้ผ่านง่ายนะครับเชื่อว่าข้อนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะสงสัยมาเหมือนกันเลย หลักๆแล้วนะครับก็คือว่าถ้าเรารู้ว่าเดี๋ยวเราจะรีไฟแนนซ์เนี่ยให้เราไปเช็คบูโรของเราก่อนพวกบัตรเครดิตต่างๆเนี่ยให้ยอดค่าใช้จ่ายเนี่ยมันมีการลดลงหรือว่าใช้ให้น้อยลงนะครับเพื่อที่ว่าธนาคารเนี่ยจะได้ไม่นำพวกภาระบูโรเหล่านี้นะครับมาคิดรวมเป็นภาระก่อนที่จะรีไฟแนนซ์ด้วย อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนที่สำคัญมากสำหรับใครนะครับที่เป็นพนักงานประจำเนี่ยอย่าเพิ่งมีการย้ายงานก่อนจะรีไฟแนนซ์เด็ดขาดเลยนะครับเนื่องจากว่าธนาคารเนี่ยเขามีความจำเป็นนะครับที่จะต้องรอให้เราเนี่ยผ่านโปรซะก่อนจะสามารถทำการรีไฟแนนซ์ได้นะครับซึ่งบางทีเนี่ยกว่าเราจะผ่านโปรกว่าสามเดือนสี่เดือนบางทีเนี่ยมารีไฟแนนซ์ไม่ทันแล้วก็ถือว่าเสียโอกาสไปด้วยนะครับคำถามต่อไปครับทุกคนคือถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการกู้ร่วมกันแต่ว่าพอจะรีไฟแนนซ์เนี่ยจะขอรีไฟแนนซ์ด้วยผู้กู้คนเดียวได้หรือไม่นะครับก็บอกว่าสามารถทำได้ครับทุกคนแต่ว่าธนาคารเนี่ยเขาก็จะถามเหตุผลนะว่าทำไมการรีไฟแนนซ์ครั้งนี้จึงขอเหลือผู้กู้เพียงคนเดียว นอกจากนี้นะครับบางธนาคารเนี่ยยังมีการขอเช็คเครดิตบูโรของผู้ที่เอาชื่อออกด้วยนะครับว่ามีประวัติเสียอะไรหรือเปล่า ส่วนในกรณีที่เป็นคู่สมรสกันนะครับกู้บ้านร่วมกันแล้วหย่าร้างกันอันนี้ขออนุญาตอ่านให้ทุกคนฟังนะ บางธนาคารเนี่ยจะมีการขอสัญญาซื้อขายเฉพาะส่วนนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำเองได้โดยนะครับอ้างอิงจากราคาบ้านว่าคนที่ยังเหลือชื่ออยู่ในโฉนดนะครับได้ทำการซื้อขายจากคนที่เอาชื่อออกไปแล้วนะครับและก็ยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับที่กรมที่ดินอีกเช่นภาษีประมาณ ห้ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินที่กรมที่ดินครับ ต่อไปครับทุกคนมาดูคำถาม retention กันบ้างครับ ข้อแรกเลยคือธนาคารเดิมจะให้เรา retention ได้กี่ครั้งนะครับ ข้อนี้นะครับคือถ้าเกิดว่าผู้กู้เนี่ยไม่มีประวัติการชำระล่าช้านะครับหรือว่ามีการปรับโครงสร้างหนี้มาก่อนเนี่ยทางธนาคารจะมีการพิจารณานะครับให้ retention ได้ทุกๆ สาม ปีครับแต่ว่าเราเนี่ยต้องทำการไปติดต่อกับทางธนาคารเองครับแล้วก็ในบางธนาคารเนี่ยถ้าเกิดว่าวงเงินเหลือต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาทเนี่ยจะไม่อนุมัติให้ retention ได้ครับคำถามต่อไปครับ retention ขอ โอ ดี ได้ไหมข้อมูลในข้อนี้นะครับคำตอบเนี่ยเป็นขอมาจากธนาคารธอสนะครับโทรไปถามมาจากประสบการณ์เนี่ยเขาบอกว่าเรื่องขอ โอ ดี นะครับทางธนาคารจะต้องขอดูประวัติทางการเงินของเราก่อนนะครับว่าเข้าข่ายที่จะขอ โอ ดี เพิ่มเติมได้ไหมและหลักประกันของเราเนี่ยเป็นอะไรเป็นบ้านหรือว่าคอนโดหลักประกันมูลค่าเท่าไหร่ถ้าเกิดอยากจะขอ โอ ดี จากการ retention เนี่ยก็สามารถแจ้งข้อมูลเหล่านี้เข้าไปที่ธนาคารได้เลยครับและหลังจากข้อเมื่อสักครู่นะครับเบนก็เลยยกหูต่อถามธอสต่อเลยว่าถ้ากู้บ้านกับธอสเข้าโครงการประชารัฐแต่มีเงื่อนไขห้ามปิดก่อน เจ็ด ปี อยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าครบ เจ็ด ปีแล้วจะสามารถรีไฟแนนซ์หรือว่า retention ได้ไหมทางเจ้าหน้าที่นะครับตอบว่าสามารถทำได้คือพอครบสัญญาเข้าปีที่ แปด ปุ๊บก็ให้ไปขอรีไฟแนนซ์หรือว่า retention กับทางธนาคารธอสได้เลยครับ สุดท้ายครับทุกคนเป็นคำถามรวมๆที่ทำการรวบรวมมาเนาะอันนี้ขอกลับมาที่เป็นคำตอบของเจ้าหน้าที่ธนาคาร UOB อีกครั้งหนึ่งครับคำถามแรกเคยพักชำระหนี้มีผลกับการ retention และ refinance ไหมต้องตอบว่ามีผลครับทุกคนทั้งการ refinance และก็ retention เลยในกรณีที่เราจะขอ refinance เนี่ยจำเป็นจะต้องชำระค่างวดในรอบบิลปกติก่อนหนึ่งรอบบิลนะครับถึงจะสามารถยื่นขอการ refinance ได้ครับคำถามต่อไปครับปกติถ้าจะขอ refinance หรือว่า retention ต้องติดต่อสถาบันการเงินล่วงหน้านานเท่าไหร่ระยะเวลาดีที่สุดนะครับทุกคนคือประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนครับเพื่อที่ว่าจะได้มีเวลานะครับยื่นเพื่อขอเปรียบเทียบอัตราดอกเบี้ยการรีไฟแนนซ์นะครับของแต่ละธนาคารด้วยและถ้าเกิดว่าเราได้ธนาคารในใจแล้วเนี่ยก็ต้องมีขั้นตอนการเข้าไปประเมินบ้านเข้าไปประเมินสินทรัพย์ต่างๆซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์หรือว่ามากกว่านั้นครับฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาการติดต่อล่วงหน้านะครับสำหรับการรีไฟแนนซ์และก็ retention เนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนถือว่าค่อนข้างเหมาะสมครับคำถามต่อไปครับทั้งรีไฟแนนซ์และ retention เนี่ยขั้นต่ำสามปีเหมือนกันไหมคำตอบคือปกติแล้วนะครับธนาคารเนี่ยจะไม่อนุมัติให้รีไฟแนนซ์หรือว่า retention ได้ก่อน สาม ปีครับต้องย้อนกลับไปดูสัญญาว่าในสัญญาเนี่ยธนาคารระบุให้เราสามารถรีไฟแนนซ์และก็ retention ได้เนี่ยในระยะเวลาอย่างต่ำสามปีหรือว่า สาม ปีครึ่งแล้วแต่สัญญาครับข้อสุดท้ายครับทุกคนอันนี้เป็นเคสตัวอย่างด้วยแล้วก็เป็นคำถามด้วยนะครับคำถามคือเหลือยอดหนี้หลักแสนนะครับจะขอรีไฟแนนซ์หรือว่า retention ได้ไหมโดยปกติแล้วนะครับอย่างที่เป็นบอกไปตอนต้นว่าไม่สามารถทำได้ถ้าเกิดว่ายอดหนี้ของเราเหลือไม่ถึงหนึ่งล้านบาทแต่ว่าทางเจ้าที่ธนาคาร UOB บอกว่านะครับถ้าเกิดว่าหลักประกันถึงหนึ่งล้านบาทเนี่ยสามารถติดต่อไปทาง UOB เพื่อขอรีไฟแนนซ์ได้ครับซึ่งทางเคสตัวอย่างนะครับก็บอกว่าเคยไปขอรีไฟแนนซ์แบงก์บอกว่ ตัดยอดไปจนไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทแล้วแบงก์จะไม่ให้ไปอ่านสัญญาแนบท้ายว่าต้องเป็นหนี้มากกว่า หนึ่ง ล้าน เลยไม่สามารถรีไฟแนนซ์ได้เลย เคสนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่สินเชื่อธนาคาร UOB บอกว่าทาง UOB นะครับรับรีไฟแนนซ์วงเงินต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาท แต่ว่าราคาประเมินบ้านต้องมากกว่า หนึ่ง ล้านบาททั้งบ้านแล้วก็คอนโดเลยนะครับ เช่น ซื้อบ้านมา สาม ล้านบาทนะครับชำระไป สองจุดห้า ล้านบาท เหลือ ห้าแสน บาท ก็สามารถรีไฟแนนซ์มาที่ UOB ได้เลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับรีไฟแนนซ์และก็ รีเทนชัน นะครับเป็นบอกก่อนว่าหัวข้อในวันนี้เนี่ยเราไม่ได้สปอนเซอร์จาก UOB นะครับเพียงแต่ว่ามีเจ้าที่ธนาคาร UOB นะครับติดต่อมาเพื่อขอให้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์กับเราทุกคนในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดต่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการรีไฟแนนซ์หรือว่า รีเทนชัน เพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อเจ้าที่ UOB ได้นะครับเป็นแนบ contact ต่างๆไว้นะครับใน description ด้านล่างเลยครับทุกคนก็สามารถติดต่อไปได้เลย ส่วนถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับ CondoNewb Channel ด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะมา talk กันเรื่องอะไรติดตามด้วยนะครับ